สัทธายะตรติโอคัง สาธุชนย่อมข้ามโอฆะได้ด้วยศรัทธา อัปปมาเทนะอนวัง ย่อมข้ามอนบได้ด้วยความไม่ประมาท วิริเยนะทุกขมัจเจติ ย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ปัญญายะปริสุทธติ ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ก็นอบน้อมพระรัตนตรัยทั้งสาม ขอความผาสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน สำหรับ วันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ชี้แจงเกี่ยวกับหัวข้อธรรมสี่อย่าง คือศรัทธา นะ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ หัวข้อธรรมอันดับแรกก็คือศรัทธา ซึ่งจะอธิบายต่อไป ที่ว่าศรัทธายะตราติโอคังสาธุชนย่อมข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธานั้น หมายถึงว่า บุคคลที่จะข้ามโอคะ คำว่าโอคะหมายถึงห้วงน้ำใหญ่ เป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย มีกามโอคะเป็นต้น คือโอคะนั้นเมื่อว่าโดย ให้ครบนั้นก็มีอยู่สี่อย่าง คือกามโอคะ ภวะโอคะ ทิฏฐิโอคะ อวิช อวิชชาโอคะนะ โอคะอย่างที่หนึ่ง กามโอคะ หมายถึง หมายถึงโอคะคือกาม ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจัดว่าเป็นกามโอคะ คือเป็นวัตถุกามที่สัตว์โลกทั้งหลายข้องอยู่ติดอยู่นะ เป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าใคร่น่าปรารถนา ของสัตว์ทั้งหลาย ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สัตว์ทั้งหลาย มุ่งหมายที่จะเอาที่จะมีที่จะได้ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์เป็นที่ถูกอกถูกใจนั่นเอง ดังนั้น ท่านจึงเปรียบ ว่า สิ่งที่ ทำให้สัตว์โลกทั้งหลาย เวียนว่าย ท่องเที่ยวคือมีจิตคล้องอยู่ เวียนว่ายติดอยู่ เที่ยวไปอยู่ในวัตถุเหล่านั้นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสท่านจึงเปรียบเทียบว่าเป็นห่วงน้ำใหญ่จัดว่าเป็นกามโอฆะอันหนึ่ง เป็น ห่วงน้ำที่มีความเชี่ยวมีความไหลแรงนะ ทำให้จิตใจของสัตว์ทั้งหลายนั้น หมุนเวียนวนเวียนหรือว่าไหลไป ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อยู่เป็นประจำอยู่เนืองนิดนะ การที่ จิตใจของสัตว์ทั้งหลายคล้องอยู่ติดอยู่ เวียนไหลอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กระทำกรรมนะ เมื่อมีความชอบคือมีตัณหา มีความทะยานอยาก อยากได้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็ดิ้นรนแสวงหากันนะ เมื่อได้มาแล้วก็ ยึดติดยึดมั่นหลงในสิ่งนั้นว่า เป็นของเรานะเป็นของเรา ก็มีการหวงแหน มีการแย่งชิงมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นต้นนะ และก็มีการติดอยู่หลงอยู่หมกมุ่นอยู่นะ เมื่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้น เสื่อมไปสิ้นไปสลายไปสัตว์ทั้งหลายก็เป็นทุกข์นะเป็นทุกข์ ย่อมมีความโศกเศร้าเสียใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เสื่อมสลายไป หรือว่า พลัดพรากจากกันไปนะ เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งหลาย การที่มีจิต มีจิตกำหนัดยินดี ยึดถือยึดมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสคือในกามโอฆะนี้ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายทำกรรมนะ ทำกรรม ทำกรรมที่เป็นกุศลอกุศลที่ประกอบด้วยอุปทานยึดมั่นอยู่ กรรมเหล่านั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดวิบากส่งผล ให้ไปถือกำเนิดถือปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆนะ เมื่อมีการเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตาย คือเมื่อมีชาติก็มีชรามีมรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส คือมีความสุขกายสุขใจความโศกเศร้าพิไรรำพันต่างๆ ตามมานะ เพราะว่า ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อย่างที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ อปิเยหิสัมปโยโคทุโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉังนรภะอิตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์นะ สรุปแล้วก็คือกามโอคะนั้น เป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์ เป็นห่วงน้ำใหญ่ที่ทำให้สัตว์ทั้งหลาย ติดหรือไหลไปตามกระแส ไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส คือเกิดกิเลสเกิดความกำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านี้นะ ท่านจึงเปรียบเหมือน เป็นกามโอคะเป็นห่วงน้ำใหญ่ ดังนั้นผู้ที่จะข้ามโอคะได้นั้นจะต้องมีศรัทธาความเชื่อมั่น คือมีความเชื่อความเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสียก่อน เชื่อว่าประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนแล้ว ก็สามารถที่จะข้ามพ้นโอคะ นะ คือ การเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ กามภพรูปภพอรูปภพนะ กามภพนั้นหมายถึง หมายถึงนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นกามภพเบื้องต่ำ กามภพสูงขึ้นมาก็คือโลกมนุษย์กับเทวดา ส่วน รูปภพหมายถึงพรหมสิบหกชั้นนะ ส่วนอรูปภพหมายถึงพรหมสี่ชั้น เป็นอรูปพรหมนะ สัตว์โลกทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนอยู่หรือว่ายังไม่หมดกิเลส ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามนี้แหละ เพราะมีความติดความข้องในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในอารมณ์ทั้งหลายจึง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาเกิดในภพทั้งสามนี้ เมื่อเกิดแล้วก็มีความแก่ความเจ็บความตาย แต่ถ้าผู้ใดมีศรัทธา มีความเชื่อมั่น ในหลักประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือปฏิบัติตามหลักอริยสัจหรือว่าตามหลักสติปัฏฐานทั้งสี่นะ สติปัฏฐานทั้งสี่นั้นเป็นหนทางอันเอกหนทางอันเดียวที่จะนำสัตว์โลกทั้งหลายให้ข้ามพ้นจาก ชาติชรามรณะจากโอคะทั้งหลาย ก็ต้องปฏิบัติตาม สติปัฏฐานทั้งสี่ดังนี้นะ ดังนั้นผู้ที่จะข้ามโอฆะจะต้องมีศรัทธาก่อน อย่างที่ว่าสัทธายะตรติโอคังสาธุชนย่อมข้ามโอฆะได้ด้วยศรัทธา อัปปมาเทนะอนวังย่อมข้ามอนนบได้ด้วยความไม่ประมาท คำว่าอนนบก็หมายถึงห้วงน้ำใหญ่เช่นกันนะ เป็นห้วงน้ำที่มีกระแสไหลเชี่ยว นะ ก็หมายถึงภพทั้งสามนี่แหละนะ กามภพรูปภพอรูปภพนะ เป็นเครื่องขวางกั้นนะ ขวางกั้น ให้สัตว์โลกทั้งหลายนั้น ไม่พ้นจากทุกข์นะ คือ อ่า เรียกว่าอนนบคือห้วงน้ำใหญ่ เป็นเครื่องขวางกั้น ให้สัตว์ทั้งหลายติดอยู่ข้องอยู่ ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ง่ายๆ แต่บุคคลผู้จะผ่านได้จะต้อง มีสติสัมปชัญญะ คือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ในการประพฤติในการปฏิบัติ รู้กายรู้ใจ รู้เห็นตามความเป็นจริง ตามสภาวะธรรมของสภาวะธรรมทั้งหลายที่ว่า เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา รู้เรียนรู้ศึกษารู้ในสติปัฏฐานทั้งสี่ คือกายเวทนาจิตธรรม คือเรียนรู้กายกับใจนั่นเอง เรียนรู้ให้เข้าใจว่ากายกับใจนี้หรือว่าขันธ์ทั้งห้านี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้เห็นตอนจิตนั้นเข้าใจในสภาวะธรรมเห็นประจักษ์แจ้ง ยอมรับ จนจิตคลายจากความกำหนัดความยินดีนะ จิตหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย จากอุปาทานความยึดมั่นในกายในใจนี่แหละว่าเป็นเราเป็นเขา เมื่อเห็นแล้วก็จะไม่ยึดมั่นนะ ไม่ยึดมั่นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขา เป็นแต่เพียงรูปกับนามก็เป็นเพียงแต่ว่า เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารเท่านั้น เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัยทำให้เกิดทำให้มี เมื่อเข้าใจแล้วจิตจึงจะเบื่อหน่าย เมื่อเห็นจริง เห็นอริยสัจทั้งสี่ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะ ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ดังนั้นผู้ไม่ประมาทจึงสามารถข้ามพ้นโอคะแห่งแก่งกันดารได้ ท่านจึงว่าสัทธายะตรติโอคังสาธุชนย่อมข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา อัปมาเตนะอนวังย่อมข้ามอนบได้ด้วยความไม่ประมาท วิริเยนะทุกขมัจเจติย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ถ้ามีความเพียรคือเพียรระลึกเพียรรู้เพียรศึกษา ในกายเวทนาจิตธรรมบ่อยๆ ก็จะได้เข้าใจ ของหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็มีปัญญาคอยสอดส่องดูแลตรวจตาให้เห็นตามเป็นจริง จิตใจก็จะเกิดปัญญาไม่หลงในสิ่งเหล่านี้ไม่ยึดติดยึดมั่น จิตก็จะถอนออกจากอุปทานขันธ์ทั้งห้าก็จะประสบความสำเร็จ พ้นจากทุกข์ได้ดังใจปรารถนาของตนเองด้วยประการฉะนี้เจริญพร